โอเคครับ เรามาห้องของ ด็อกเตอร์ ห้องของทีมแพทย์นะครับ วันนี้ดูแลเคสแรกเป็นของพี่ตั้มธนบูรณ์เกษารัตน์นะครับ ฮะ ครับ ตั้มเป็นไรครับ
เจ็บข้อเท้าครับ
เจ็บข้อเท้านะครับ ไอที่ข้อเท้าพลิกหรือเปล่าใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อครับ หมออาร์ตครับ อาการเดียวกับมาริโออันวาเรสไหม
อ่าใกล้เคียงกันนะครับ แต่ว่า
ใกล้เคียง
ตัวมาริโอเนี่ยมันฉีก แต่ธนบูรณ์ยังไม่ถึงขั้นนั้นนะครับ
อ๋อ ครับ ก็เลยสามารถที่จะลงสนามต่อเนื่องได้ นะครับ ถอดเสื้อทำไม
มาแล้ว คำถามเยอะแยะ
นะ
ไม่ครับ เพราะว่าตอนแรกเพิ่งเปลี่ยนเสื้อผ้า แล้วก็รีบมาหาก่อนเดี๋ยว เพราะว่าเดี๋ยวคิวเยอะ เพราะว่าหมอเขารักษาดีไง ใช่ ก็ต้องรีบมาหาก่อนใส่ไม่กินเลย
อ๋อรีบชิ่งมาก่อนนะครับ
อารีสแตป
ก็เลย
ครับ
ฮะ
อารี
เก่งครับหมอเก่ง ใช่
พี่อาร์ต
ไม่หมอเทพอะเก่ง
อ่าโอเคขอบใจ
ครับผม
ครับ
อาจจะยก
แฟนคลับถามว่าช่วงบรรยากาศก่อนเดินทางมาซ้อมอะเมืองทองทีวีเอาคลิปลงไปแล้ว เห็นการแต่งตัวของตั้มหลากสีมากเลย และแฟนคลับเขาทักมา เขาบอกว่าจริงๆแล้วฝากถามตั้มด้วย นอกจากกางเกงลายนั้นอะมีคอลเลกชันเป็นเสื้อด้วย มีเป็นชุดเลยทำไมไม่ใส่มาเป็นชุด
อ๋อ นี่มันมีเสื้อด้วยครับ ก็ ไม่ได้ใส่มาครับ เพราะว่าวันนี้ก็ใส่บาร์เซโลนามาอะไรอย่างเงี้ย
ชอบบาร์เซโลนาเหรอครับ
ก็ ปกติก็ซื้อแบบเสื้อกีฬาใส่เวลาอยู่บ้าน
แกล้งงอนครับ
อย่างนี้อยู่แล้วครับ ก็วันนี้ก็แบบสบายๆก็ไม่ได้ไปไหนอะไรเงี้ยก็ใส่มาซ้อมเฉยๆ
อ๋อ
ครับ แต่ว่ามันก็มีเสื้ออะไรเงี้ยแต่ไม่กล้าใส่มา
ครับ
ครับเพราะไง
อย่าบอกว่าเสื้อสกรีนบูตเกส
อ๋อไม่มีครับไม่มี ถ้าใส่เสื้อลายนั้นมาเรียบร้อยโดนแน่
อ๋อครับ แล้วชอบบูสเกตไหม
ชอบครับ
เพราะเล่นคล้ายกัน
ครับผม
โอเคครับ อันเนี้ยตามนวดอยู่นะฮะ ไปดูทรงผมเขาดิฮะ เป๊ะอยู่เลย ครับ ข้างๆ ข้างๆ มาดูกัปตันฮะ อุ้ย พี่โก้ครับ วันนี้พี่โก้จะเหงานิดนึง รูเมทไม่มานะฮะ
อ๋อรูเมทไม่สบายเหรอ
พอดีมีปัญหานิดหน่อย มีปัญหานิดหน่อยพอดีกำลังเคลียร์กันอยู่
ครับ
ทางบ้านใช่ไหม
กับไม่ใช่ทางบ้าน ปัญหานิดหน่อยนิดหน่อยเขากำลังเคลียร์อยู่
ครับ จริงๆพี่โก้นอนกับพี่ตาวิษณุศักดิ์แก้วเรืองนะครับ ก็มาซ้อมนะวันนี้พี่ตาก็เหมือนจะมาเก็บตัวด้วยล่ะครับ
เอาของมาหมดแล้วครับ
มาหมดทุกอย่างละ
พอดีเมียโทรตามก็ต้องรีบกลับ เมียโทรตามเห็นข่าวในพวก Facebook เฟซอะไรเขาลงกันก็เรียกก็เลยตามผัวกลับเลย แต่จริงๆผัวก็อยากอยู่บ้านแหละ
ครับ <laughs> ก็มีบทลงโทษจากสมาคมฟุตบอลนะครับ แบน1นัดจากกรณีไป นิดหนึ่งกับผู้ตัดสินที่ 4 เนาะในเกมพบกับบางกอกกลาส FC
อารมณ์ครับอารมณ์ฟุตบอล
ใช่ก็เล็กน้อย
เรื่องปกติครับเรื่องปกติ
ครับ ก็ไม่เป็นไรครับ ก็ถือว่ามันผ่านไปแล้วเนาะ ครับ พี่วินครับ หมอวินครับ อันนี้
ครับสวัสดีครับ
พี่โก้เป็นไรฮะอาการที่ดูแลครับ
อันเดิมใช่ไหม
อันเดิมพี่
ก็อาการนี้ก็คือเจ็บหัวเข่าข้างขวาก็คือ
หัวเข่าที่เดิม
โอ้
อักเสบมาตั้งนานแล้วมันเป็นเรื้อรัง
ครับ ก็ต้องเล่นไปด้วยรักษาไปด้วยอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
เราก็จะเห็นว่าพี่โก้ก็ยังไม่สมบูรณ์นะตั้งแต่นู่นเลยเกมสุพรรณใช่ไหมโก้ เกมสุพรรณปีที่แล้ว
แล้ว นี่พี่ ยังไง
ใช่ จริงๆแล้วทุกครั้งที่พี่โก้ลงเล่นก็
เมื่อวานก็
รักษาไปด้วย
ไม่ค่อยนะ
นะเสียดายเกมก่อนหน้านี้เกือบยิงประตูได้แล้วชนคานไปนิดเดียวฮะ
ตอนที่ทำ อะไร กระโดดไม่รู้
นิดนึงครับนิดนึง
นะฮะ
แต่อย่างนี้แบบมา
ต้องอยู่หมอเทวดาให้หมอเทวดาเขาจัดการให้
แต่ว่าที่ผมบอกว่า
หมอคนนี้
ไปแข่งกับบีจีอ่ะ
เขาเก่งครับหมออาร์ตหมออาร์ตเก่ง
ไม่ได้โดนเจาะที่ผมบอกให้
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่หมอวิน
พี่ ตรงนั้นอ่ะ
เมื่อกี้เขาเล่นหมอพรเทพกันไปละ
ที่บอก
โอ้โหเอา
มันนั่นแหละมันกระตุกก็เลย
มีหมอเทพด้วย
โอ้ แล้ววันนี้นอนกับใครครับโก้
ที่ไหนนะ
นี่น้องเจมส์ครับ
ข้างนี้แหละที่ก่อนบีจี
โอเค โอ้
น้องเล็กน้องเล็ก
อันนี้มันก็ลงขา
น้องเจมส์พี่ตาลเขาฝากไว้ฝากมาดูแล
ครับ
ปกติไปเซเว่นเนี่ยคือไม่ต้องทำอะไรเลยคือ
ครับ
เพื่อนพี่จะเดินซื้อให้ตลอด อยากกินอะไรสั่งอย่างเดียวคราวนี้ต้องเดินเลือกไม่ถูกเลยคราวนี้
คราวนี้
ไม่รู้หยิบอะไรเลยคราวนี้
น่าสงสารพี่ตานะครับเตรียมของเตรียมทุกอย่างมาหมดแล้วครับโอ
เตรียมมาหมดแล้วพอ้ดีเพิ่งรู้ตอนหลังซ้อมเพิ่งรู้ไม่รู้ว่า พอดีเขา เล่นมาตลอดทั้งฤดูกาลนะครับเขาก็ โดนใบเหลืองโดนใบเหลืองเรื่อยๆโดนสะสมใบเหลืองสะสมใช่ไหมตั้ม
สะสมเนี่ยสะสมผม
ครบ4ใบ
ฝากถึงพี่ตาหน่อยดิฝากพูดอะไรถึงพี่ตาโหด
ของพี่ตาหน่อย
ก็ ไม่เป็นไรพี่ก็ถือว่าพักแมตช์หนึ่งอะไรเงี้ยเดี๋ยวแมตช์หน้าก็กลับมาลงอีกอะไรเงี้ยก็สะสมไปเรื่อยๆไปเหลืองอ่ะแป๊บเดียวเองแหละเดี๋ยวมันก็ครบแล้ว คนบ้าอะไรไม่นั่นแหละ โดนแบนแล้ว
เฮ้ยพี่เขาอินกับเกม
อ๋อ
เจมาหาพ่อไอ้ลูก
เจมาเจหนีครับตำรวจหนีฮะตำรวจหนี ไม่เคลียร์ให้เลย
ไม่รู้ไง
อ๋อถ้า
นึกว่า ผมหลับอยู่
อ๋อ
ถ้าตื่นจะลงไปแล้ว
ครับ
อ๋อลงไปช่วย
เดี๋ยวย้อนก่อนตอนที่เราเดินทางมาราชบุรีฮะมีปัญหากับรถข้างทางนิดนึงปาดกันไปปาดกันมาเดี๋ยวเขาคงไม่คิดว่าเราเป็นรถเมืองทองนะเสร็จแล้วก็มีจอดเคลียร์กันนิดนึงแหมพี่ๆก็ลงไปเคลียร์กันตั้มบอกว่าไม่บอกตั้ม
ครับ
นะ
อ๋อตั้มก็เลยจะลงไปเคลียร์กับรถคันนั้น
ไม่ผมจะลงไปเยี่ยวปวดฉี่
โอ
โอ้เค
แล้วบอกว่าเป็นตำรวจ
ไปกันได้ ไปกันได้
แต่ไม่ตำรวจก็กลัวเหมือนกัน
ครับก็ไม่มีอะไรครับแค่ลงไปถามกันเท่านั้นเองว่าให้ขับรถระมัดระวังนะเพราะว่าบนรถเนี่ยมีนักเตะอยู่
อ้าวแต่เขาบอกเขาเป็นตำรวจไม่ใช่เหรอเห็นมีคนขับ
<laughs> เขาบอกเขาทะเลาะกับแฟนเขาเลยหงุดหงิด ก็ดีฮะ
แค่นั้น
แค่นั้นก็ดีฮะ
แล้วปาดรถตำรวจไม่รู้ตัว
ครับก็ฝากแฟนบอลด้วยเดินทางระมัดระวังฮะช่วงนี้ฝนตกนะครับแล้วก็ใจเย็นๆนะครับมีปัญหาบอกตั้มเดี๋ยวตั้มเคลียร์ให้
อย่าบอกผมเลย
<laughs> โอเคครับเดี๋ยวให้ทีมแพทย์ทำงานต่อไปนะครับ